เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะมี quest กิจกรรมสงกรานต์เข้ามานะครับผมก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะสนใจกันอยู่นะผม quest นี้ได้ทั้งคอร์สแล้วก็ได้หมวกที่ปั๊มป่าแรงด้วยนะฮะโอเคก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะคือกิจกรรมช่วงสงกรานต์เนี่ยหลักๆที่เล่นกันจะมีอยู่สองอันนะครับผมอย่างแรกก็คือเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ของ monster นะครับผมซึ่งก็เป็น monster เหล่านี้นะครับอันที่เราเห็นหน้าตาบ่อยๆก็เช่น Sleeper เช่น ฮิวินโคโบนะครับผมแล้วก็ Nightmare Pyramid Desert Wolf นะครับผมอ่ะพวกนี้เป็น monster ที่คูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับต่อมาครับผมคือ quest สงกรานต์นะครับ quest สงกรานต์เนี่ยจะ ได้แน่ๆอย่างหนึ่งก็คือตัวหมวกขันน้ำนะครับผมถ้าทำครบเจ็ดวันจะได้หมวกขันน้ำนะฮะก็กินปลาแรงขึ้น หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอันที่ลุ้นนะครับผมก็คือคอร์สน้ำนะครับผมคอร์สน้ำเนี่ยเมื่อทำ quest หนึ่งครั้งเนี่ยก็จะลุ้นตัวไข่นะครับผมแล้วก็เอาไข่เนี่ยไปเปิดสุ่มอีกทีหนึ่งนะฮะมาเรามาทำ quest กันเลยดีกว่านะครับเริ่มนะครับผมให้มาที่อันเบอร์ต้านะครับเลเวลตัวละครต้องเลเวลห้าสิบขึ้นไปนะครับเดินขึ้นมาด้านบนนะครับก็ถ้ามาก็จะเจอจุดเหลืองๆทางด้านบนนั่นแหละนะครับเมื่อเดินขึ้นมานะครับผมคุยกับคุณตาวาคิมนะครับ อ่าเขาบอกว่าเฮ้ยเราจะเรียนรู้เทศกาลสงกรานต์นะครับผมมันมีประวัติความเป็นมายังไงนะฮะอ่าแล้วเขาก็บอกว่าหลานมันไม่ค่อยกลับบ้านเลยนะครับผมช่วยไปตามหลานกลับบ้านให้หน่อยนะฮะหลานไม่มาเที่ยวสงกรานต์เลยนะครับผม เมื่อรับ quest เสร็จนะครับผมให้เราไปที่อ่า map โปลิงหินนะครับผมเราซื้อ warp เอานะครับอ่าแล้วก็ warp ไป map ลิงหินซะนะครับ เมื่อ warp มา map ลิงหินนะครับผมคุยกับนี่ครับผมอเล็กซ์นะฮะ คุยครับผมเขาจะให้กำจัดสตาร์โปห้าสิบตัวนะครับผมไปช่วยเขาทำงานหน่อยนะครับผมเขาจะได้กลับบ้านนะฮะไปเราก็ไปทำการล่าโปลิงหินห้าสิบตัวกันนะครับหลังจากล่าลิงหินครบห้าสิบตัวแล้วนะครับก็กลับมาคุยกับอเล็กซ์อีกหนึ่งรอบนะฮะ ชึบ โอเค จากนั้นนะครับผมตามเข้าไปนะครับโอ้เข้า warp ไม่ทัน กลับไปคุยกับคุณตาวาคิมนะครับผมเพื่อที่จะไปส่ง quest นะฮะอ่ะก็กลับไปอันเบอร์ต้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับไปกับคุยไปคุยกับคุณตาวาคิมนะฮะโอเคก็คุยกับคุณตานะครับผมว่าหลานชายเขาปลอดภัยดีนะ จากนั้นนะครับผมเขาจะให้เราไปที่อโยธยานะฮะให้ไปหา เอ็น พี ซี ชื่อว่ายาดานะครับผมก็ warp ไปอโยธยานะครับนี่เลยแล้วกันนะฮะแหมมีส่งทุกที่เมื่อมาถึงอโยธยานะครับผม เอ็น พี ซี อยู่ตรงชายหาดทางด้านซ้ายมือนะครับผม เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยชื่อว่ายาดานะครับคุยกับเขานะครับผมปุ๊บเขาก็จะให้เรา ไปทำการล่า monster นะครับผมก็คือตัวยักษ์สานะฮะสามสิบตัวนะครับผมบอกเลยอันนี้งานหยาบจริงนะครับผมเพราะว่ายักษ์สามีที่เดียวในเกมนี้ก็คือดันอโยธยาชั้นสองนะครับซึ่งมันต้องทำ quest สองครั้งด้วยกันนะผมคือเข้าอโยธยาครั้งหนึ่งที่ทำสายสิญจน์นะผมและครั้งสองที่เป็นสายสิญจน์ศักดิ์สิทธิ์นะผมก็ทำ quest ค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะฮะ ก็ใครที่อยากได้ quest นะครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ของ Ro ขีด พี อาร์ ที ไว้ให้นะผมเป็น quest ที่ละเอียดมากนะผมสามารถไปลองทำกันดูได้นะครับและยังไม่พอนะครับผมนอกจากล่ายักษ์สาสามสิบตัวแล้วนะครับผมยังต้องการ item quest อีกสามอย่างนะครับอย่างแรกนะผมก็คือขวดเปล่านะครับผมมีขายที่ เอ็ม บี ซี นะฮะตามเมืองต่างๆเลยครับผมใช้หนึ่งร้อยขวดนะครับ อันที่สองก็คือ iron ห้าสิบอันนะครับผม ใช้เหมือนโกรธใครมานะครับผม iron ห้าสิบอันใช้เยอะด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่สิบหรือยี่สิบใช้ห้าสิบนะฮะ แล้วก็ steel นะครับผม steel ใช้ยี่สิบห้าอันนะครับผมบอกได้เลยว่าแต่ละอันเนี่ยหนักหน่วงมากนะฮะอ่ะก็ไปหาของกันมานะครับผม monster ที่ drop iron เยอะๆนะครับผมก็คือแก๊งหุ่นยนต์เมืองใหม่นั่นเองครับผม Repair Robot นะครับผมกับ Repair Robot Turbo นะผมมีโอกาส drop iron สูงมากนะครับผมใครที่ต้องการ iron เยอะๆแนะนำให้ไปล่าตัว Repair Robot กับ Repair Robot Iron Turbo ครับผม เลเวลประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไปนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวเลเวลต่ำๆก็จะมีพวก Orc พวก Golem อะไรพวกนี้นะครับก็อันนั้นก็ได้เหมือนกันสำหรับคนเลเวลน้อยนะฮะแต่ถ้าอยากได้แบบ drop ง่ายๆเชิญ Repair Robot Turbo เลยครับส่วน steel อาจจะ drop ยากหน่อยครับผมก็ประมาณเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะแต่จะมี drop บ่อยๆก็จะมีพวกจูเปอร์ลอสนะครับผมทั้งวีนาตู้ทั้งดิมิกเลยนะผมสองตัวนี้เป็นตัวที่ drop ไอ เป็นตัวที่ drop steel เยอะๆนะครับผมใครที่ล่าไหวก็ลองไปล่าดูนะครับผมก็ราคาค่อนข้างโหดเหมือนกันนะผมเอามาตั้งขายนี่ก็น่าจะทำรายได้ช่วงนี้ได้ดีมากนะฮะอ่ะสำหรับใครที่มี cash อยู่ในตัวนะครับผมมันจะมีอีกท่าหนึ่งก็คือใช้ใบ teleport นะฮะ ใบ teleport dungeon นะครับผมใบ ใบนี้นะกล่องสิบใบเนี่ยนะครับผมมันจะมีดันอโยธยาชั้นสองอยู่นะครับอันนี้ฮะ ก็ถ้าใครมีงบก็ซื้อเอาก็ได้ครับผมไม่ต้องทำ quest เข้าดันนะผมก็คือกดปุ๊บเข้าเลยนะครับตกใบละสามบาทนะครับผมทำ quest หนึ่งยังต้องเสียตังค์อีกนะครับเกมนี้นี่ฮะอโยธยา Ancient Shrine สองนะครับผมกดปุ๊บมันก็จะเป็นดันอโยธยาเลยนะครับผมก็เข้ามานะครับนี่คืออันนี้คือหน้าตาของยักษ์สานะฮะที่เราต้องตีกันสามสิบตัวนะครับนี่มันเยอะมันเยอะไม่ต้องห่วงครับผมเพราะไม่ค่อยมีคนมานะฮะไม่มีใครแย่งแน่นอนที่นี่นะครับสมัยยุคคลาสสิกนี่เก็บกันเยอะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะ มันเป็นมอนไกลบ้านไกลเมืองนะฮะไม่มีใครสนใจ เอาละครับล่ามอนเสร็จไปหาของกันต่อนะฮะ โชคดีว่าในคลังมีเก็บ iron ไว้บ้างนะครับผมไม่งั้นนี่ยาวนะฮะเสียตังค์อีก นะ steel ก็มีนะครับผม แต่วันหลังๆเนี่ยคือมันต้องทำเจ็ดวันนะทำเจ็ดวันน่ะถึงจะได้หมวกนะครับผมดังนั้นเนี่ยกำตังรอซื้อ iron ได้เลยนะผมไม่งั้นก็ใครที่เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วทำ quest เมืองเวลูซิตี้แล้วอ่ะก็เข้าไปล่ามอนบ่อยๆก็ได้นะผมเอาตัวพวก iron เอาตัวพวก steel อะไรพวกนี้เก็บไว้นะฮะแล้วเราก็มาซื้อขวดนะครับ ขวดเนี่ยก็ใช้หนึ่งร้อยใบนะฮะจริงๆเอาพ่อค้ามา ดี ซี ก็ได้นะขวดอะไปเรียบร้อยนะผมเมื่อได้ของตามต้องการนะครับผมนี่ฮะ iron ห้าสิบ steel ยี่สิบห้านะครับผมแล้วก็ขวดหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ไปส่งที่ยาดากดส่ง quest นะครับผมคุยกับยาดานะครับผมก็ตรงนี้นะครับผมมันจะไม่ได้ให้ของอะไรมานะครับให้เรากลับไปที่เมืองอัลเบอร์ตาได้ทันทีนะฮะโอเคเมื่อมาถึงอัลเบอร์ตานะครับก็ไปคุยกับวาคิมนะครับผมก็เป็นอันจบ quest ของหนึ่งวันแล้วนะครับก็จะได้ไข่สงกรานต์เอกมาหนึ่งใบนะครับผมไข่สงกรานต์เอกเนี่ยก็มีโอกาสเปิดได้ตัวคอสน้ำนะครับส่วนหมวกนะครับผมต้องทำให้ครบเจ็ดวันนะผมถึงจะได้ขันน้ำ on head นะฮะ อันนี้คือความสามารถของขันน้ำนะครับก็คือ มีโอกาสที่จะไล่พื้นน้ำแล้วก็ไล่ water ball ได้นะครับผม ช่วงกิจกรรมนะครับจะได้ ความสามารถในการกินปลาแล้วเพิ่ม เอช พี หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เป็นหมวกกินปลาที่แรงมากนะครับผมเอามาใช้แทนเค้กที่หายไปได้นะครับ อ่ะไหนๆก็มาแล้วกด กดไข่สงกรานต์ซะหน่อยครับผมคอสมาไหมนะครับผมกูยักษ์แคนดี้นะครับผมใครอยากได้หมวกขันน้ำก็มาทำ quest กันให้ครบเจ็ดวันนะครับผมอันนี้คือวันแรกนะผมสู้เขาอีกหกวันที่เหลือนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ